อย่าลืมกดติดตามในช่องเพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร สำหรับคลิปนี้เราก็มาติดตามกันต่อ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประเด็นในวงการทหาร โดยเฉพาะแม่นการพัฒนาบรรดาระบบเครื่องยิงจรวดนำวิถีระยะไกล ที่ในปัจจุบัน เป็นที่รู้กันดีว่ากองทัพของไทยได้มีการรับมอบระบบเครื่องยิงขีปนาวุธความแม่นยำสูง ชุดใหม่เข้าประจำการซึ่งเป็นระบบที่มีการพัฒนาอยู่ในประเทศบ่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยิงจรวดแบบ DTI หนึ่ง จี ระบบเครื่องยิงจรวดแบบ D สิบเอ็ด เอ พี ยู แอล เอส และก็ระบบปืนใหญ่ โดยในส่วนของระบบเครื่องยิงจรวดหรือว่าระบบยิงขีปนาวุธระยะไกลความแม่นยำสูงนั้น หลังจากที่ภาคส่วนกองทัพของไทยได้รับมอบ ซึ่งได้มีการประกาศยืนยันอย่างชัดเจนว่าในปัจจุบันกองทัพของไทยมีการประจำการระบบยิงขีปนาวุธที่สามารถโจมตีได้ไกล สูงถึงระดับ สามร้อย กิโลเมตร ไปจนถึงระดับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งในประเด็นดังกล่าวนี้ได้กลายเป็นประเด็นที่หลายๆฝ่ายตั้งข้อสังเกต ว่าระบบขีปนาวุธที่มีการกล่าวถึงที่มันมีระยะการยิง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนี่มันเป็นระบบขีปนาวุธชนิดใด เพราะว่าในปัจจุบันระบบยิงขีปนาวุธที่กองทัพของไทยมีการประจำการเท่าที่ฮู้รุ่นที่มีระยะการยิงไกลที่สุดก็คือแบบ DTI หนึ่ง จี ที่ยิงระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และก็แบบ D สิบเอ็ด เอ พี ยู แอล เอส ที่ยิงในระยะ สามร้อย กิโลเมตร ที่นำใช้จรวดแบบ Predator Hawk ซึ่งนอกเหนือจากระบบขีปนาวุธที่กล่าวมาข้างต้นนี้แล้ว มันก็บ่มีระบบขีปนาวุธชนิดใดที่จะสามารถยิงได้ไกลสูงถึงระดับ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามที่กองทัพของไทยมีการกล่าวอ้าง ด้วยเหตุผลดังกล่าวเหตุให้บรรดานักวิเคราะห์ทางทหารของไทยหลายๆฝ่ายเขาได้มีการวิเคราะห์และก็ประเมินว่าในความเป็นจริง การพัฒนาระบบยิงขีปนาวุธสำหรับกองทัพของไทยมันอาจจะบ่ได้จำกัดเฉพาะแต่ระยะ สามร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งมันอาจจะยังมีระบบขีปนาวุธชนิดอื่น ที่อาจจะมีการนำมาใช้กับฐานยิง D สิบเอ็ด เอ พี ยู แอล เอส หรือว่าแบบ DTI หนึ่ง จี ในอนาคต ซึ่งในประเด็นดังกล่าวเขาก็ได้มีการเพ่งเล็งไปยังระบบขีปนาวุธ สองรุ่นหลักๆที่มีโอกาสแนวโน้มความเป็นไปได้สูงที่จะถูกนำมาใช้ในอนาคตที่มีระยะการยิงไกลอยู่ในรัศมี สี่ร้อย กิโลเมตรขึ้นไป โดยเฉพาะแม่นแบบที่สองซึ่งถือว่ามีโอกาสแนวโน้มเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ที่สูง และเฮามาเบิ่งว่ามันจะเป็นระบบขีปนาวุธจรวดมิสไซล์ประเภทใด ก็เริ่มจากระบบขีปนาวุธแบบที่หนึ่งในรุ่นของ JFS-M ที่เป็นระบบขีปนาวุธร่อนประเภท Cruise Missile ที่ได้รับการออกแบบพัฒนาวิจัยโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ ของกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบยิงขีปนาวุธร่อนแบบ Cruise Missile ที่มีต้นทุนการผลิตที่ถูกเมื่อเปรียบเทียบกันกับระบบขีปนาวุธประเภทอื่นๆ โดยมีระยะการยิงหวังผลไกลสูงสุดก็คือ สี่ ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะการยิงที่ไกล และในปัจจุบันระบบดังกล่าวสามารถนำมาใช้ในการยิงกับระบบฐานยิงแบบ ไฮมา และก็ เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ เอ็ม แอล อาร์ เอส และนอกจากนี้ตามแหล่งข่าวก็ยังระบุว่าทางด้านหน่วยงานบริษัท Elbit System ของอิสราเอลได้มีการจับมือกันกับบริษัท Euro เอ็ม แอล อาร์ เอส ในการที่จะใช้งานระบบเครื่องยิงขีปนาวุธทั้งสองตระกูลนี้ ประสานร่วมกันเพื่อให้สามารถรองรับลูกจรวด missile ที่หลากหลายบ่ว่าจะเป็นในค่ายของอิสราเอลหรือว่าในค่ายของยุโรป ซึ่งนี่เฮ็ดให้หลายฝ่ายนั้นกำลังจับตาว่าระบบขีปนาวุธที่มีระยะการยิงไกล ในระยะ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรที่กองทัพของไทยกล่าวถึงมันอาจจะเป็นระบบขีปนาวุธ ในรุ่น JFS-M ที่พัฒนาโดย เอ็ม บี ดี เอ โดยลักษณะการออกแบบระบบขีปนาวุธในรุ่นดังกล่าวจะมีขนาดที่ว่าน้อยกระทัดรัดซึ่งมีความยาวเพียงแต่ประมาณ สองจุดหก เมตรเท่านั้น ซึ่งจะเป็นประเภทของจรวดร่อนแบบบินต่ำซึ่งสามารถบินด้วยความไวสูงสุดประมาณ เก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระยะการโจมตีไกลสูงสุดก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตร ซึ่งมันสามารถนำมาใช้ยิงจากฐานยิง D11A พี ยู แอล เอส ที่กองทัพของไทยประจำการอยู่ในปัจจุบันนี้ได้ เพราะว่าบริษัท Elbit System มีการพัฒนาร่วมกันกับบริษัท Euro เอ็ม แอล อาร์ เอส ซึ่งมีการประกาศอย่างชัดเจน และระบบขีปนาวุธแบบที่สองซึ่งก็ถือว่าน่าจับตาเช่นเดียวกัน ก็คือจะเป็นระบบขีปนาวุธที่ออกแบบและก็พัฒนาโดยทางด้านอิสราเอลเอง ซึ่งมันก็คือระบบขีปนาวุธแบบ LORA ขีปนาวุธถิ่มโตวิถีโค้งโตใหม่ของอิสราเอลที่ออกแบบขึ้นมาสำหรับการโจมตีเป้าหมายแบบระยะไกล ที่พัฒนาโดยทางด้านหน่วยงานบริษัท Israel Aerospace Industry หรือ ไอ เอ ไอ โดยมันเป็นระบบขีปนาวุธที่มีระยะการยิงไกล ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร และก็เป็นระบบขีปนาวุธความไวสูง ซึ่งสามารถบินด้วยความไวสูงถึงระดับห้ามัค และสิ่งที่สำคัญก็คือมันเป็นระบบขีปนาวุธที่มีความแม่นยำเป็นพิเศษ โดยมีค่า CEP หรืออัตราการคลาดเคลื่อนเพียงแต่ประมาณ สิบ เมตรเท่านั้น และในปัจจุบันกองทัพของอิสราเอลนำใช้ระบบขีปนาวุธชนิดดังกล่าว ทั้งจากฐานยิงทางภาคพื้นดิน ทางทะเลและก็การติดตั้งกับเครื่องบินรบเพื่อยิงจากทางอากาศ ซึ่งสามารถบรรทุกหัวรบระเบิดแรงสูงน้ำหนักประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม เป็นระเบิดที่สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างต่างๆ จะคล้ายๆกันกับขีปนาวุธแบบ เอ แทร ของทางสหรัฐและก็แบบ Iskander M ในเวอร์ชันของทางรัสเซียสำหรับจรวดแบบ LORA ของอิสราเอล และในปัจจุบันระบบอาวุธชนิดดังกล่าวอิสราเอลมีการขายให้กับอาเซอร์ไบจานและก็อินเดีย และนอกจากนี้จรวดแบบ LORA ก็ยังถูกนำใช้ในสมรภูมิความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ที่ Nagorno-Karabakh และในอนาคตก็มีโอกาสแนวโน้มสูงที่ว่าทางด้านอิสราเอลจะมีการนำเอาระบบดังกล่าวมาติดตั้งกับระบบ พี ยู แอล เอส แบบ D11A ซึ่งมันอาจจะสามารถติดตั้งได้จำนวนประมาณ สอง ลูกต่อหนึ่งระบบ เนื่องจากว่าระบบขีปนาวุธนั้นมีขนาดใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักมวลสารรวมๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม และมีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดสอง เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หกร้อย ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบในแง่ของประสิทธิภาพแล้วจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าจรวดแบบ JFS-M ที่พัฒนาโดย เอ็ม บี ดี เอ ในหลายๆด้านบ่ว่าจะเป็นในด้านของระยะการยิงที่อยู่ในระดับเดียวกัน ความแม่นยำที่มีอัตราการคลาดเคลื่อนต่ำ ตลอดถึงความไวในการเดินทาง ซึ่งมันเป็นเรื่องยากในการยิงสกัดกั้นโดยบรรดาระบบป้องกันภัยอากาศ แตกต่างจากประเภทของขีปนาวุธแบบ Cruise Missile ที่มีโอกาสที่จะถูกสกัดกั้นได้ง่ายเนื่องจากว่าความไวในการเดินทางของมันนั้นต่ำ ต่ำกว่าระดับหนึ่งมัคในขณะที่ระบบป้องกันส่วนใหญ่สามารถยิงด้วยความไวสูงถึงระดับสี่จนถึงห้ามัคแต่ว่าจรวดแบบ LORA มีความไวอยู่ในระดับเดียวกันกับระบบแซม จะคล้ายๆกันกับระบบ Iskander เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องจับตาระบบขีปนาวุธทั้งสองรุ่นนี้ ซึ่งในอนาคตมีแนวโน้มความเป็นไปได้ที่ว่าสูง ที่กองทัพของไทยจะนำมาใช้กับระบบ D สิบเอ็ด เอ พี ยู แอล เอส ของตนเอง เนื่องจากว่ามีการประกาศออกมาแล้วสำหรับระยะการยิง ของระบบแบบ D สิบเอ็ด เอ พี ยู แอล เอส ซึ่งในหนึ่งก็เพื่อต้องการจะส่งสัญญาณเตือนไปยังกัมพูเชียที่มีปัญหาความขัดแย้งกับไทย ซึ่งกองทัพของไทยอาจจะต้องการสื่อให้เห็นว่าระยะทาง สามร้อย กิโลเมตร ถึง สี่ร้อย กิโลเมตร พวกเขาสามารถโจมตีเมืองหลวงของกัมพูเชียได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีความแม่นยำสูง และสุดท้ายนี้ก็ขอเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้และก็เข้าใจกันเติม ว่าการนำเสนอของทางช่องบ่ได้มีเจตนาในการจะส่งเสริมความขัดแย้ง แต่จะเป็นการรายงานเกี่ยวข้องกับระบบอาวุธอุปกรณ์และก็เทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมกดติดตามในช่องเพื่อบ่ให้พลาดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหาร